สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนสวัสดีซีช่างน้อยพาเพลินนะครับผม ครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆวันอาทิตย์ครับผมนะครับหน้าหนาสันก็เป็นฉากเวทีใหม่ของฤดูกาลหน้านะครับผม ของแสงทองฟินแลนด์ครับพี่น้องนะครับตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับพี่น้องนะครับ เริ่มสวยแล้วนะครับผมนะครับ ฉากเวทีกำลังเร่งครับพี่น้องกำลังเร่งทำนะครับ โอ้สวยมากสวยมาก เดี๋ยวพาอัปเดตครับตอนหน้าหนาข้างสร้างหน่อยก็คือทีมสร้างมาเดินไฟครับพี่น้อง เดินไฟไปที่คาเฟ่นะครับผมนะครับ เดินไฟเพื่อว่าจะได้ล่องแอร์ครับพี่น้องเพราะว่าไฟบ่พอครับผมมันต้องเดินไฟจากเสาใหญ่ไปครับผมนะครับเนาะเดินจากเสาใหญ่โดยตรงเลยนะครับผมนะครับ เดินจากเสาใหญ่ไปเลยครับผม ตอนนี้กำลังสร้างกำลัง ตั้งนั่งร้านครับพี่น้อง จะเดินสายตรงเลยนะครับจากตู้ใหญ่ไปหาคาเฟ่นะครับเพราะว่าแอร์มันใหญ่พี่น้องแอร์ใหญ่ต้องเดินโดยตรงเลยครับผมนะครับ อันนี้สร้างเพิ่นกำลังเห็ดฉากไปที่โอ้คือสวยเนาะ เลิศมากเลิศมากนะครับ ใกล้เลยพี่น้อง เสียงสกัดปูนเทิงบ้านใหญ่ครับผมทั้งบ้านใหญ่กำลังฉาบปูนครับผมเดี๋ยวสร้างหน้าภาพไปเบิ่งครับพี่น้องนะครับ ในภาพอัปเดต ฉากเวทีก่อน สวยมากสวยมากนะครับ กาฉากเวทีที่เป็นรูปแบบกะที่เพิ่นชนะเลิศแล้วพี่น้องแบบเดียวกันแล้วครับผมนะครับ กำลังทำนะครับผมเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผม ไปดูบ้านใหญ่นะครับผมบ้านใหญ่ ผมกำลัง ฉาบ นะครับกำลังฉาบกำลังฉาบ ครับกำลังสกัดปูนพี่น้อง ฉาบแล้วครับฉาบ ตกแต่งด้านหน้านะครับผม นะครับ ฉาบฉาบฉาบ <laughs> ทีมสร้างพี่น้องทีมสร้างนะครับ ทีมสร้างมันทำงานทุกวันนะครับผมทำงานทุกวัน นั่นนี่ก็เลยสกัดเอาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตอนนี้จะทำแบบเป็น feel ประตูกระจกครับพี่น้องนะครับ ทำแบบเป็น feel จูจกเปิดกระจกออกมานั่งหย่อนขาตรงสระว่ายน้ำครับพี่น้องประมาณนี้ครับผมเนาะ ที่ พี่เสือคุยกับช่างน้อยนะครับจะเห็นประมาณ feel แบบนี้นะครับผมนะครับบอสก็เลยจัดหนัก สั่ง สกัดออกเลยครับผม สกัดแล้วก็จะจับเชื่อมพี่น้องสกัดแล้วก็จะจับเชื่อมนะครับ จับเชื่อมนะครับผมนะครับ ในทีมสร้างก็เร่งงานครับผมบ้านใหญ่ทีมบ้านใหญ่เพิ่นเป็นงานบริษัทครับพี่น้อง บริษัทมันมีแบบว่ามีเวลานะครับ เวลามีสัญญาครับพี่น้อง สบายได้พี่น้องสบายใจได้นะครับผม ครับ เป็น feel แบบว่ามองออกไปคือจะเห็นสระว่ายน้ำเลยนะครับผมนะครับ เราเลือนเราชอบครับพี่น้องเราเลือนเราชอบนะครับ อันนี้ด้านโดมของสระว่ายน้ำกำลัง รื้อแบบพี่น้องรื้อแบบนะครับผมนะครับรื้อแบบเตรียมตัวใส่โดมตรงสระว่ายน้ำนะครับผมครับ พี่น้องไปเดี๋ยวไปทางด้านหอพักครับผมมือ ช่วงหมู่บ้านยังไม่ได้เพิ่นกำลังสี ครับผม รถเครนมาไหมวันนี้
ว่ามาวันนี้แหละ ตั้งวันนี้
ครับช่างมาว่าน่าจะตั้งมานี่แกแบบบ่ จอดรูใช่ไหม
เจาะรูใส่เหล็กเขาจะตั้งโดม ช่างเขาจะมา
อ๋อช่างอาชีพพวกทำมาเหรอ อ๋อครับ สร้างว่ามันนี่ จะได้ตั้งโดมพี่น้องมันนี่เพราะว่า สร้างคนที่เฮ็ดโดมพี่น้องจะมาตั้งเอาเองครับผมนะครับจะมาตั้งเองนะครับผม ถ้าพี่น้องมาอัปเดตพี่น้องอัปเดตโครงการบ้านแสงทองฟินแลนด์นะครับผม บ้านใหญ่ก็ลุยตลอดครับพี่น้องนะครับ ลุยตลอดเลยนะครับ พี่น้องไปตรงด้านหอพักกันว่า เพิ่นมุงหลังคาหอใส่แล้วครับพี่น้องครับ ครับสนายก็ย้ายรถชุดออกมาพี่น้อง ปกติรถชุดจะจอดอยู่ข้างล่างนะครับย้ายขึ้นมาไปบนข้างบนครับผมเพราะเพิ่นเดินไฟครับผม ย้ายขึ้นไปข้างบนครับผมรถชุดนะครับ ทีมงานเขาก็เดินทางไปที่บางปะกงนะครับผม บางปะกงเต็มวงพี่น้องเต็มวงนะครับแต่ว่านักดนตรีเป็นของเพิ่นครับผมนักดนตรีครับผมครับ ครับผมด้านหอพักเข้ากับกำลังมุงหลังคาครับพี่น้อง มุงหลังคา จะครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผมวันนี้น่าจะเสร็จครับผมวันนี้นะครับ ครับอันนี้น่าจะเสร็จนะครับ ก็จะมีทึบสลับกันไปครับผมนะครับบางทีก็โอเคอยู่ครับพี่น้องนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับผมครับ โอ้ก็เป็นหุ่มพี่น้องเป็นร่มดีนะครับผมเนาะมีหลังคาก็คือว่าโอเคอยู่ บ่แดดครับพี่น้องบ่แดดบ่แดด คิดถูกแล้วพี่น้องคิดถูกแล้วนะครับที่ทำหลังคานะครับกันฝนคิดถูกต้องมันที่กันแดดกันฝนแล้วได้พร้อมพี่น้องเนี่ยพี่น้องแล้วเบิงหุ่ม ร่มเงาตรงด้านล่างนะครับผมนะครับ หันมามีหลังคากับสีแดดครับพี่น้องนะครับ คิดถูกต้องแล้วนะครับสุดยอดมากครับบอสทั้งสองนะครับผม คิดถูกแล้ว นี่ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องวันนี้น่าจะเสร็จนะครับ วันนี้ กลับประมาณ7 แผ่น7 แผ่นกับใส่แผ่นขาวแผ่นหนึ่งนะครับผมบางทีก็6 แผ่นสลับไปสลับมาครับผมให้มันมีความสว่างแน่ครับพี่น้องนะครับ ด้านนี้กำลังเฮ็ดหลังคาพี่น้องทับหลังคามุงกันแดดกันฝน มองตั้งเครื่องซักผ้าของทีมงานครับพี่น้องนะครับบอสบิ๊กว่าจะอยู่ประมาณนี้ครับผมตรงกลางๆผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าก็สิเอามาหินอ่อนวางยาวไว้ให้ทีมงานนั่งกินข้าว นั่งพักผ่อนนะครับพี่น้องเนาะสุดยอดนะครับผมผู้ดำนะครับ วันนี้คาดว่ากะสิแล้วอยู่ครับพี่น้องวันนี้ครับนะครับ คาดว่าน่าจะเสร็จอยู่ครับวันนี้ มันก็ย่างบ่หลายย่างแต่ใส่หลังคาแล้วก็ ลบกลางส่วนลบกลางแล้วก็ลบมุมครับพี่น้องนะครับเนาะนี่ครับ ตรงกลางแล้วก็มุมก็เสร็จแล้วก็มันนี้ทีมสร้าง จะมาได้มาเฮ็ดโดมตรงสระว่ายน้ำครับพี่น้องที่ได้รถเครนมานะครับเนาะ พอสร้างเพิ่นมารถเองมาเฮ็ดเองครับผมทีมช่างของที่ทำโดมที่มันกลมๆพี่น้องถึงกลมๆสีเหลืองครับผมตรงสระเหล็กครับพี่น้องจะได้เข้ามาวันนี้แล้วครับผม นี่ครับโมเดลนี่ก็เป็นโมเดลซักผ้าของทีมงานนะครับเนาะ ก็เฮ็ดอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องถือว่าโอเคอยู่ครับผมนะครับ ประมาณนี้ก็เฮ็ดหลังคามุงไว้ครับผมกันแดดกันฝนนะครับ ก็จะยิงฟุกลงไปนะครับผมเคลื่อนคล้ายๆนะพี่น้อง คล้ายๆลงสีนะครับผมนะครับคล้ายๆลงสี ครับด้านล่างก็เทปูนเรียบร้อยเบิดแล้วครับพี่น้อง คือว่าเทปูนเรียบร้อยเบิดแล้วครับให้มัน slope เราจะมองปุ๊บมันจะ slope ลงมาหาล่างวี่ครับพี่น้องบริเวณที่ตรงนี้ดินเฮ็ดล่างวี่ครับผมล่างวี่ที่ระบายน้ำเป็นทางระบายน้ำลงไปพูนครับพี่น้องเนาะนะครับ แห้งแล้วพี่น้องย่างได้แล้วครับผมแห้งแล้วนะครับ เริ่มแห้งแล้วเริ่มแห้งแล้วครับผมครับ เฮ็ดรางระบายน้ำครับผม รวดเร็วทันใจนะครับคือจังสังสินะพี่น้อง เปิดประตูออกมา เดมือออกมาตากผ้ากันเลยครับผมเนี่ย ตากผ้าขนหนูนะครับด้านหลังครับผมก็พอดีนะครับเนาะ บริเวณด้านหลังตากผ้าของทีมงานโอ้ตากได้หลายเลยครับพี่น้องเงาอยู่ครับผม ได้หลายได้หลายครับผม แดดมาส่องได้ครับพี่น้องมีแดดได้ครับผมทั้งหมด ส่งฝนตกเอาเขาลมได้ครับพี่น้องนะครับให้มันฝนมันตกเอาออกมาแดดก็ได้ครับผม โอเคครับพี่น้องน้ำกำลังเต็มซ้ายอยู่พี่น้องน้ำ ฝนดีหลายปีนี้ นะครับ ฝนดีหลาย ทีมงานเราก็เดินทางไปตั้งแต่เช้าแล้วนะครับผมครับ ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับพี่น้องสนักอะอยู่นี่แล้วพี่น้อง ไปเบิ่ง คาเฟ่ดีกว่าไปดูคาเฟ่นาริตะดีกว่าครับผม สุดยอดสุดยอด วันนี้คาดว่าสิแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม แต่ช่างน้าพาเพลินมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ พอดีต่อไฟมาหอบพี่แล้วพี่น้องเพราะว่าแอร์มันแอร์ใหญ่นะครับเนาะต้องต่อโดยตรงจากหมอใหญ่มาเลยครับผม จะเขาจะบ่ต่อซัวข้าวครับผมปกติเขาเสียบปลั๊กต่อซัวข้าวมันลองแอร์บ่ได้ครับพี่น้อง ต้องต่อโดยตรงมาเลยเพราะว่ามันใส่แห้งไฟหลายครับผม ครับ หันเท้าร่องต่อเชื่อมซัวข้าวมันตัดเลยพี่น้องมันตัดเพราะว่ามันใส่แห้งไฟหลาย มันตัดเบรกเกอร์ตัดครับผมมันลองบ่ได้ครับพี่น้อง ตอนนี้เลยขับรถชุดขึ้นไปข้างเทิงนะครับขับรถชุดไว้ด้านบนนะครับ เพราะว่าเพิ่นตั้งนั่งร้านพี่น้องตั้งนั่งร้านแล้วก็จะลองแอร์นะครับ โอ้ทำความสะอาดพี่น้อง
อู้บักคำขาด
หยัง บ่ขาดเด้อ นี่พี่น้อง โอ้ซืนเป็นซืนโอ้หญ้าติดแล้วพี่น้องละหญ้าติดแล้วครับพี่น้อง กะมันนี้กะประมาณนี้ครับผมเนาะกำลังมุงหลังคาใกล้เสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ ด้านบ้านใหญ่เพิ่นกำลังฉาบนะครับกำลังฉาบจับเชื่อมที่จะใส่กระจก ทางลงไปตรงสระว่ายน้ำครับพี่น้องครับ มาอัปเดตให้ FC เบิ้งคือเก่าคือเดิมแล้วพี่น้องนะครับเนาะคลิปนี้กับประมาณนี้จากนั้นครับเพื่อนขอขอบคุณ FC ที่ดูคลิปจนจบไปคำโฆษณาขอบคุณ FC ที่เป็นแรงใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินนะครับเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าโชคดีมีชัยสวัสดีครับ